แถวตรง วันทยาหัด
วันทยาหัด
เนนารีกองอะไร
ก้าวมา
ออกมา
ถือถือก้าวมา
อ่า
พวกเราเนตรนารีกองหนึ่งหมู่ที่สามพร้อมที่จะได้รับการตรวจสอบแล้วค่ะ เอามือลง
บอกให้หันหลังอะไรเรียบร้อยเนาะโอเคหัวหน้าหมู่
ทำเหมือนเดิม ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
เนตรนารี
วันทยา
ทาง วัทยาหัดหมู่สามกองที่หนึ่งขอขอบคุณค่ะ
ก้าวถอยลงไป บอกเพื่อนฟัง
ทั้งหมดแถวตรง
วันทยา
วันทยาหัดรีหมู่สองกองสามมีสมาชิกทั้งหมดสิบคน พร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ
เก้าเก้า
ชื่อใคร
ลดมือลง
ลดมือลง
เออ เราจะอ้อมไปข้างหลังด้วย เข้าใจไหมหมุนข้าง
แล้วใครจะมาเอาอีก
ที่จริง
เนตรนารี
ทำทำทำเสร็จอะอืม
เนตรนารีหมู่สองกองสาม ขอบคุณ ขอขอบคุณค่ะ ลดมือลง
เรียบร้อยค่ะ
หมดแถวตรงวัทยาหัด
อ่า
เนตรนารีกองสามหมู่หนึ่งพร้อมที่จะได้รับการตรวจสอบแล้วค่ะ ลดมือลง สไลด์มา
เอาเท่าที่ไหวนะ
เอาขอเอาที่ขึ้นมาลองกัน
เหมือนกัน
นารีกองสามหมู่หนึ่ง
ขอขอบ
ขอบขอขอขอบคุณค่ะ
อืมถอยลงไปเอามือขึ้นแล้วบอกเพื่อนเอาลง
เอามือลง
อืม